สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะคะ ของได้จากแม็คโคร ซุปของเราเป็นน้ำซุปชาบูสูตรเข้มข้นสไตล์เกาหลี 3 ซอง 98 บาทค่ะ เป็นหมูกระทะของแอโร่ราคา 38 บาทค่ะ แล้วก็มีตับ ประมาณ 3 ขีดค่ะ สดสไลด์ 3 ขีดค่ะ มีเบคอน ครึ่งกิโล 113 บาทค่ะ ปูอัดค่ะถุงละ 119 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้ซื้อได้จากแมคโครนะคะ ก็จะมีผักกาดขาว เส้น ไข่ไก่ เราก็จะมีสาหร่ายด้วยค่ะ สาหร่ายแผ่นละ 45 บาท ตัดให้พอดีคำ เริ่มกินกันเลยนะคะ มีหมี่หยกด้วยค่ะ น้ำซุปสูตรนี้อร่อยมากค่ะสไตล์เกาหลี น้ำซุปก็จะออกหวานๆ หอม รสเผ็ดนิดหน่อยค่ะ หวานน้ำผักด้วยค่ะ น่าทานไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ